และในช่วงลงพื้นที่นะคะ ตอนนี้ค่ะปาล์มกับพี่กฤษนะคะ ก็ยังอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งค่ะ แล้วเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยสัมภาษณ์นะคะ กับพันตำรวจโทสุธีเสน่ห์ลักษณารองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยให้เกียรติที่มาพูดคุยกับเราวันนี้เลยนะคะ
วันนี้ก็ได้ผ่านมาที่สน.นางเลิ้งนะครับ ก็ อยากจะมาเยี่ยมชมภารกิจต่างๆด้วยนะครับก็อาจจะต้องมาคุยกับท่านรองรบกวนเวลาสักนิดนะครับ
ค่ะ
เห็นนางเลิ้งเนี่ยจริงๆก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงใจกลางเมืองเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเท่าที่ดูภารกิจคือเรื่องของการจราจร สัญจรไปสัญจรมาเยอะแยะไปหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันเป็นเขาเรียกว่าเริ่มเห็นบ่อยตาแล้วก็ชินตาคือ คนที่มาชุมนุมประท้วงใช่ไหมครับโรงพักที่สนเนี่ย
ชุมนุม
ดูแลหรือว่าอำนวยความสะดวกอย่างไรได้บ้างหรือสนับสนุนอะไรได้บ้างครับ
ก็เบื้องต้นนะครับก็เวลามีผู้ชุมนุมนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งสองฝ่าย
ครับ
ทางตำรวจเนี่ยก็พยายามจะอำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจราจรกับประชาชนส่วนที่ไม่ได้มาชุมนุม
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มีการจัดกำลังทั้งเจ้าที่สายตรวจและจราจร
ครับ
นะครับโดยพยายามกันอย่างน้อยก็พยายามไม่ให้ปิดถนนเกิน1เลนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะให้อำนวยความสะดวกให้ไปถึงจุดหมายที่เขาตั้งใจจะไปถึงให้เร็วที่สุด
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จราจรจะได้มีการปิดให้น้อยที่สุดครับ
ครับอ๋อครับก็ส่วนใหญ่ก็คงเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกอ้าวแล้วอย่างผู้มาชุมนุมเกิดจะเข้าห้องน้ำห้องท่านี่ทางโรงพักมี
ค่ะ จราจร
อำนวยความสะดวกอะไรด้วยไหมครับ
คือในกรณีถ้าผ่านในเวรใกล้เคียงสน.เนี่ยทางโรงพักก็มีห้องน้ำให้ที่โรงพักนี้มีห้องน้ำให้ใช้เยอะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีถ้าเข้ามาในพื้นที่จริงๆและปักหลักในพื้นที่เนี่ยถ้าจำนวนผู้ชุมนุมเยอะมากเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีการประสานเจ้าที่กทมให้นำรถสุขามาให้บริการครับ
อืมก็คืออำนวยความสะดวกในระดับหนึ่ง
อ๋อครับ ใช่
ครับ
ที่ช่วยเหลือได้
ใช่ก็เท่าที่ดูก็คือตำรวจก็ภารกิจเยอะนะและอากาศก็ร้อนมาก
ครับ
ใช่ไหมครับเห็นบอกก็มีน้ำเนิมคอย
ให้บริการ
บริการด้วยใช่ไหมครับเท่าที่เห็นอยู่แต่เดินเข้ามาในโรงพักใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าตำรวจโรงพักสนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีภารกิจเยอะไหมครับต้องตรวจลงพื้นที่บ้างไหมครับ
ก็ในลักษณะพื้นที่ของนางเลิ้งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างชั้นในนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งที่ประชากร อยู่ค่อนข้าง แออัดนิดนึง
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากพื้นที่เป็นพื้นที่เล็ก
แน่นอน ครับ
ค่ะ
นะครับการตรวจเนี่ยก็ใช้เวลา ไม่นานมากเพียงแต่พื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ในพื้นที่ของผมเนี่ย
ฮะ
ช่วงที่น่าจะมี ความน่าสนใจเนี่ยก็คือช่วงกลางวัน
ครับ
ค่ะ
เราก็เน้นช่วงกลางวันเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
ครับก็ช่วงเช้าก็ช่วงตลาดสดช่วงกลางวันก็ช่วงร้านทองช่วงค่ำก็จะเป็นร้านพวกร้านสะดวกซื้อพวกเซเว่นปั๊มน้ำมันครับครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับอ๋อก็ภารกิจส่วนใหญ่ก็คือเป็นลักษณะนี้
ครับ
นะครับและอาจรู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางเสด็จพระดำเนินด้วยใช่ไหมครับของพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหม
ก็มีเจ้านายผ่านครับครับ ครับ
ก็จะมีรับเสด็จด้วยนะครับแล้วกำลังพลตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ กำลังพลก็
พอไหม
ถือว่าน้อยครับ
น้อยเอาแล้วอย่างนี้ท่านรองผู้กำกับ
เนาะ
ใช้วิธีแก้ปัญหาเรื่องของกำลังพลขาดเนี่ยทำยังไงบ้าง
ตอนนี้ครับ
ได้มีพวกอาสาตำรวจบ้านอะไรพวกนี้มีไหมครับ
ในช่วงกลางวันเนี่ยครับเราก็ลักษณะเหมือนกับให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เหมือน อาจจะต้องทำงาน เยอะขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยเขาจะมีวงรอบ8ชั่วโมงเราอาจจะต้องขอความร่วมมือเป็น16ชั่วโมงซึ่งตำรวจที่อยู่พื้นที่เนี่ยก็เสียสละ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนว่าทำงานเหมือน2กะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ในช่วงกลางคืนเนี่ยทางตำรวจ เราก็ได้มีการขออาสาสมัครมาอบรมเป็นตำรวจบ้าน
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็มาช่วยตรวจช่วยตั้งด่าน
ครับ
ก็ถือว่าช่วยผ่อนแรงแล้วก็ช่วยชาวบ้านให้อุ่นใจได้ระดับหนึ่งแล้ว
อืมครับแหมเป็นตำรวจหนุ่มมีวิสัยทัศน์ด้วยเนาะ
อืม ใช่แล้วก็มีการเรียกได้ว่าหาวิธีการแก้ไขจำนวนคนที่น้อยโดยวิธีนี้นั่นเองนะคะ
<laughs> ครับ ครับเอ้าแล้วพวกเด็กพวกเยาวชนอะไรพวกนี้เราก็มีเอ๊ะแถวนี้นี่มีพวกร้านอินเทอร์เน็ตอะไรเยอะไหม
ถือว่าน้อยครับ
น้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับและไอ้ตรงที่บริเวณที่เป็นจุดเสี่ยง มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ
จุดเสี่ยงส่วนใหญ่เป็นชุมนุมครับ
ค่ะ
ในส่วนของตรงแถวย่านสะพานขาวที่เป็นย่านตลาดกับ
ครับ
ชุมชนอยู่เนี่ยครับ
ครับ
เราก็มีการจัด safety zone ซึ่งโครงการนี้ก็ทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วครับแล้วทางผู้
เป็นโครงการอะไรคะ
เป็นโครงการเขาเรียก safety zone ก็คือในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องมีกล้องวงจรปิดและมีเจ้าที่ตำรวจตรวจตาเป็นประจำเพื่อไม่ให้เกิดเหตุหรือ
ค่ะ
ครับ
ให้เกิดเหตุน้อยที่สุด
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่เราเลือกมาจุดหนึ่งในพื้นที่ที่ล่อแหลม
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาปัจจุบันท่านผู้บัญชาการก็ได้มีกำชับมาว่าให้ดำเนินการโครงการนี้ต่อไปแล้วก็กำชับให้ทำให้ดีเหมือนเดิม
อ๋อครับ
อืม
ก็เรียกว่าสั่งตรงจากผบชนเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับให้เขาเรียกว่า กวดขัน
ครับ
นะครับแล้วเราผ่อนคลายยังไงเวลาทำงานเครียดๆเนี่ยทางผู้กำกับหนุ่มมีวิธีผ่อนคลายยังไงให้กับลูกน้องเราบางทีเจอภารกิจที่มันหนักๆเช่นม็อบชุมนุมมาให้ขวัญและกำลังใจกับลูกน้องที่ลงไปปฏิบัติพื้นที่อย่างไรครับ
ส่วนใหญ่ตำรวจที่นี่ประเพณีเขาดีอย่างที่ว่าแต่ละตำรวจเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นชุดเหมือนคล้ายๆถ้าเป็นชาวบ้านก็เรียกเป็นกะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็แต่ละชุด ในกรณีมีช่วงว่างเขาก็จะเหมือนว่าจับกลุ่มทานข้าวกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเอาลูกเอาภรรยามาร่วมด้วย
โอ้ดีดีดี
อ๋ อ
ครับ
ดีดี
ก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายไปด้วยเปราะหนึ่งแล้วก็
ดี
ครับ
มีภรรยามีลูกมีครอบครัวมาแบ่งปันความสุขกัน
ครับ
อ้าวเขาเรียกว่าทำงานกันเป็นทีม
เล็กๆเป็นทีม
ครับ
ทีมจริงๆ
ครอบครัว
<laughs> เป็นทีมจริงๆผู้กำกับลงไปอยู่ในพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ
รองผู้กำกับก็ลงด้วย
ครับ
โอ้โห
ลงกันหมดเลย
รู้สึกว่าโรงพักนี้ขยันจริงๆ
ขยันจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนในพื้นที่อุ่นใจได้เลย
นะครับ ครับ
ว่าอยู่นี่ปลอดภัยแน่นอนมีแบบว่าตำรวจนะทั้งหนุ่มทั้งหล่อนี่คอยดูแลลงพื้นที่ตลอด
ครับ แน่ๆ บอกทั้งหนุ่มทั้งหล่อ
อ่ะเอาล่ะแล้วอย่างนี้ดีกว่าพูดถึงประชาชนแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านรองเนี่ยฝากอะไรถึงประชาชนกันสักหน่อยไหมว่า ช่วงนี้ชุมนุมกันบ่อยครั้งขึ้นมีวิธีดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากการชุมนุมยังไงบ้าง
ก็ในส่วนของผู้ชุมนุมนะครับก็คงมีการเตรียมเครื่องดื่มอาหารมาอยู่แล้วก็คงไม่ค่อยห่วง
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่นิดนึงเนื่องจากเจ้าที่เนี่ยทำตามกฎหมายและ
<laughs> ครับ ครับ
อยากให้ประชาชนที่เขาไม่ได้มาชุมนุมหรือผู้ที่เป็นผู้ค้าขายเขาเดือดร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือใช้ชีวิตร่วมกันได้ก็
ครับ
ค่ะ
คืออยากจะฝากว่าประชาชนก็ต้องเห็นใจผู้ชุมนุมถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาคงมาชุมนุมเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เป็นไปได้เนี่ยอยากให้ยอมกันนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
ก็เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ครับครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องถือว่าคนที่มาชุมนุมก็ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
อืม
นะครับตำรวจเองก็ต้องมีหน้าที่
ครับ
คอยดูแล
การอำนวยความสะดวกด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกภารกิจสองด้านนะครับรับหมดและอ้าวสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ย มีความสงสัยหรืออยากจะบอกเอ๊ะ เห็นอะไรมันผิดปกติใช่ไหมครับก็อยากจะแจ้งเบาะแสเนี่ยมาที่ทางโรงพัก
แจ้งเบาะแส
ได้ครับ
แจ้งมาที่ท่านรองได้ด้วยวิธีไหนบ้างครับ
ก็ถ้าสายตรงเข้าโรงพักเนี่ยก็จะดีครับก็ที่
ครับ ครับ
022813002 ครับ
ครับ
ค่ะ
กับ 022816786 ครับ
ค่ะก็คือโทรมาได้เลยมีเรื่องด่วนเรื่องเดือดร้อน
ครับ
โทรมาได้ก็คือจะ
ครับ
หรือไม่งั้นก็จะ
สายตรงที่นี่เลยใช่ไหมคะ
มาตรงมาที่ห้องท่าน รองผู้กำกับสุธีเลยก็ได้นะครับท่านก็เวลคัมยินดีต้อนรับเลย
ได้ครับ ครับ
นะครับและในโรงพักเนี่ยน้องปาล์มเราสังเกตเห็นไหม
อะไรคะ
มีการปรับปรุงหลายๆแห่งด้วย
อ่า
นะครับก็คงจะเป็นนโยบายของผู้บริหารที่นี่นะครับร่วมกับท่านรองสุธีด้วยเห็นบอกมีการปรับปรุงในจุดไหนบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกัน
ค่ะ
ครับก็มีการปรับปรุงห้องประชุมใหม่
ครับ
ประชุมค่ะ
ก็ตามนโยบายของผบ.ตร.ให้มี conference นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับปรุงโรงอาหารปกติที่ผ่านมาก็มีการทานในห้องประชุม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่เป็นสัดส่วน
ครับ
ค่ะ
คือถ้าทานข้าวก็ประชุมไม่ได้ก็เลยมีการจัดทำห้องประชุมใหม่ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างอยู่
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่ออำนวยความสะดวกนั่นแหละให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ดีเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านพันตำรวจโทสุธีเสน่ห์ลักษณารองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงหน้านะคะเรายังไม่ไปไหนไกลค่ะยังอยู่ที่นี่ที่สน.นางเลิ้งนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราจะขึ้นไปถึงห้องทำงานของผู้กำกับเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ
จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเมื่อปี 2528 นะเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 38 รุ่นดังๆหลายๆคน
ครับดังหลายคนเลยครับ
เป็น นะครับก็ไปอยู่จบไปอยู่ลพบุรีมาอยู่เมืองนนทบุรีนะครับทำหน้าที่พนักงานสวนบ้างหัวหน้าสายสืบบ้างนะครับแล้วก็
ครับ
จากนั้นก็เข้าไปเป็น ผู้บังคับกองร้อยในโรงเรียนนายร้อยไปสอนนักเรียนอยู่3
ครับ
ปีนะครับ 3 ปี
ครับ
ออกมาก็ ย้ายไปอยู่ทางภาคตะวันออกอยู่จันทบุรีสัก10 ปีเต็มๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ จากจันทบุรีก็กลับมาอยู่ ใกล้กรุงเทพหน่อยมาอยู่สมุทรปราการอีก4 ปี
ครับ
จากนั้นก็เข้ามาอยู่นครบาล
ครับ
มาเป็นผู้กำกับที่ หนองคำพลู4 ปีครับสน.หนองคำพลู4
ครับ
ปีคือในส่วนของ คติประจำใจของผมเลยตั้งทำงานตั้งยึดมาตั้งแต่ มันท่องจำมาตั้งแต่เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ
ครับ
ค่ะ
ผมจำได้อยู่คำนี้ของพี่ไวยพจน์อภรรัตน์
อ๋อครับ
พี่ไวยพจน์อภรรัตน์
ครับ
เป็น
พันตำรวจโทนายพจน์ไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ใช่ไหมครับ
นักเรียนปี 4 ครับพี่ไวยพจน์
ค่ะ
ปีแกอยู่ปี4แกจะชอบเวลาแกเข้าเวรแกจะ
ครับ ครับ
มาถึงก็มาให้นักก่อนจะทานข้าวให้น้องๆท่องแล้ว
ครับ
ตำรวจคือผู้พิทักษ์และรับใช้ประชาชนไม่ใช่นายประชาชน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยท่องอยู่ตลอด
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความซื่อตรงและสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา